พี่เทิดครับมีวีรกรรมอะไรของพี่ Leesawseen ที่แบบว่าในแคมป์ทีมชาติก็ได้ที่จะเล่าสู่กันฟัง
อ่า
แม่งชัดเลยอ่ะเขาบอกแคมป์ทีมชาติแม่งชัดอ่ะ
เฮ้ย เหมือนเขารู้เรื่องมาแล้ว
มึงเล่าใช่ไหม
นึกถึงตัวท็อปเลยนะของทีมชาติไทยยุคสมัยผมอะ
กูหลับก่อน
ก็มีอันนี้2คนแล้วมีอีก2คนดอเด็ก
ดอเด็กดอสกทล ใช่ป่ะตอนนั้นเวลาประมาณสักกี่โมง
ประมาณ4-5 โมงแล้ว4-5 โมงเย็นแล้วเพราะกินข้าวเนี่ยที่โรงแรมประมาณทุ่มหนึ่ง
ก็คือวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ซ้อมเสร็จเล่นเบ็ดเรียบร้อยเฮ้ยเวลาเหลือพี่ไป เฮ้ยไปดิ
ห้ามเขาคนห้ามเลย
เขาเนี่ยเป็นคนชวนเลยไปป่ะ เดี๋ยวพี่นะลูกวันนี้เขาก็บอกผมว่าโอ้พี่เล่นเก่งมากเลยนะถ้าพี่
เดี๋ ยวเขาบอกใคร
บอกผม
ว่าไม่น่าใช่แล้ว
ถ้าพี่เล่นกับหนูนะเล่นกับทีมหนูนะหนูดูแลพี่ได้เลย
เฮ้ย
ไม่จะดูแลกูซะแล้วตอนนั้น สวัสดีครับทุก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนครับ วันนี้ฮะ Leesawseen ครับอยู่กับปูชนียบุคคลในวงการฟุตบอลไทย
ครับผม
ตำนาน
ตำนานของเทโรด้วยชลบุรีด้วยเท้าความก่อนว่าเทปก่อนอันนี้เราไปสัมภาษณ์นักบอลไปหานักเตะที่ชลบุรีมาพี่ออฟนพนนท์และกฤษฎากาแมนหนึ่งชานรงค์แล้วก็พี่บอลศาสิทธิ์เนี่ยก็ไปพูดคุยแล้วเหมือนคนเขาชอบประมาณนี้แฟนรายการเขาชอบว่าเอ้ยไปคุยกับนักบอลอะไรเงี้ยก็เลยวันนี้มาเจอพี่พอดีไงก็ขอคุยกับพี่หน่อยเรื่องชลบุรีสมัยก่อนแล้วเรื่องทีมชาติด้วยเผาพี่หน่อยเรื่องที่พี่ทำไว้หลายๆอย่าง
ครับผม ครับ ได้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เผาสวนกัน
เนี่ยผมรอตรงนี้แหละก่อนที่พี่ซอจะมาเนี่ยเขาทั้งสามคนเนี่ยพูดไปกันคนละนิดคนละหน่อยแล้ว
ได้
ยังไงครับปกติเขาก็มาสายแหละครับ
ทำพี่ เป็น10 ปีแล้วครับ ก็จริงๆไม่น่าทำรายการหรอกซออะ ตั้งใจมารายการนี้โดยตรงเลยครับเพราะว่าตอน Leesawseen เล่นก็ไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะว่า <laughs> นะครับก็ต้องมาจัดรายการแบบนี้แหละ
เคยร่วมเล่นด้วยกันกี่ครั้ง
เคยครับเคยเขาเป็นคนชอบวิ่งครับถ้าพี่เป็นพี่ก็เป็นวิศวกรเขาก็เป็นพวกทหาร
อ่า
ทหารก็ชอบออกกำลังกายออกวิ่งใช้ไม่ค่อยใช้ตรงนี้ ส่วนอย่างพี่เนี่ยวิศวกรเขาจะใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
วิศวกรเหมือนเรานะครับเราเป็นวิศวกรพี่วิศวกร Leesawseen ก็ชอบวิ่ง วิ่งซ้ายวิ่งขวาที่
เอาอย่างนี้บอกกันตรงๆแบบเนี่ยเขายังไม่อยู่เนี่ย เขาเล่นดีไหม
เขาทำคอนเทนต์เยอะ เขาใส่คอนเทนต์เขาออกนู่นออกนี่ออกนั่นบอลเขาไม่ค่อยนั่นหรอก
ไม่ค่อยอยู่ในสนาม
บอลเขาก็งานอดิเรก
อ่า
แต่งานหลักเขาคือตรงนี้แต่ว่าก็ปรับเวลาหน่อยโตแล้วจะแต่งงานแล้วด้วย
อ่า
นะครับจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วปีนี้ก็เท่าไหร่45แล้วยัง <laughs> เลิกเล่นเร็วนะครับ Leesawseen พี่เลิก41ครับ <laughs> ก็อยากให้ Leesawseen มาเร็วๆนะครับเพราะว่าพี่รอนานแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด <laughs> มารออีกครึ่งชั่วโมงก็นอนนี่แล้วครับเพราะว่านานจริง
รายการ2 ทุ่ม ช่องก็ช่องตัวเองก็ยังอุตส่าห์มาสายนี่กูในรายการที่3แล้วกูก็มาเร็วคือที่เนี่ยแขกรับเชิญดันโยมาแล้วนัทเทิร์นมาแล้วเขามากันครบ
คนเดิมนี่แหละ
ซ้อมก็มาสายทำรายการก็มาสายคือถ้ามึงจะเข้าวงการพวกผู้ประกาศหรือว่าเป็นพิธีกรมึงต้องตรงเวลาสำคัญอันนี้กูถือว่ากูสอนนะแต่กูสอนเรื่องบอลมึงอาจจะสอนกูนะแต่เรื่องนี้กูต้องสอนมึงเพราะฉะนั้นมึงต้องตรงเวลาถ้าเทิร์นมาตั้งแต่ตี 4กว่า แวะไปนวดมาเมื่อกี้แล้วค่อยมานี่ ต้องมาให้ตรงเวลาอย่าให้ต้องบอกให้ต้องบอกเดี๋ยวงานนอกไม่ต้องรับด้วยกันเดี๋ยวก็
สงสารเมียเขาเนี่ยแหละ สงสารจริงๆพูดจริงอะพี่
แล้วโน่พูดเล่นเหรอ
<laughs> ผมว่ามาทุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวเราต้องจัดก่อนอย่างกูมาทุ่มครึ่งเนี่ยมึงยังไม่มาเลยตอนนี้เจ๊2 ทุ่มแล้วมึงยังไม่มาเลย โอ้โหมึงเพี้ยนไม่ได้แล้ว ทุกคนต้องยอมมึงแหละ
คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ
ได้ดิ
คุณเป็นลูกน้องผม
ไม่ได
คุณอยู่กับ้ผม
นี่เป็นพี่พี่เอาออกงานแต่งเลย
เอางี้ เงินเดือนเท่าไหร่มึงเดือนเท่าไหร่มึงมารับกับกู
จริง
ไอ้เหี้ยไอ้นี่เอาจริงด้วยไอ้ตัวเนี้ยพี่เธออยู่ชลบุรีเป็นไงบ้าง
ไอ้เพลง ไม่จริง
เขาเรื่องเฉยไอ้จัดเข้าเรื่องเฉย
เปลี่ยนเรื่องเฉย
พี่อยู่ชลบุรีกี่ปีพี่
7-8 ปี 7 ปี
เอาที่ไปอยู่นะไม่ได้ไปเที่ยวไม่เอานะ
ไม่อยู่7
เอาที่ไปอยู่
ปีครับ
7 ปีได้แชมป์ไทยลีกไหมกับชลบุรี
ได้แชมป์เอฟเอครับได้ที่2ไทยลีกครั้งหนึ่ง2 ครั้ง
ได้เห็นผลงานลูกพี่ผมไหมครับตอนที่เขาอยู่ชลบุรีอะ
เขาไปเล่นด้วยเหรอ
โอ้โห
เล่นด้วยเหรอต่อเดี๋ยว
โอ้
ผมแบบไปเลข 2ของฤดูกาลหนึ่งแล้วก็อยู่เลขแรกของอีกฤดูกาลหนึ่งแต่เลข2เนี่ยได้เล่นตลอดแต่พอมาอีกฤดูกาลหนึ่งที่เป็นฤดูกาลใหม่เลขแรก
เขา
จริงๆไม่น่าอธิบายหรอกเพราะเล่นอยู่แค่เลข 2 เลข
ไม่ได้เล่นเลย ก็เล่นก็บอกไว้ก่อนว่าได้เล่นนะแต่เลขหลังก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่นพนะให้โอกาสเขาเล่น
ใช่พี่โน้ตพี่บอล
พี่
พี่เตี้ยโค้ชเตี้ย
บอลใครอะบอลน่ะ
บอลโอ้โหเพื่อนบอลไง
ไอบอลเนี่ยเหรอ
เอ้ย พี่บอลศาสิทธิ์เขาเป็นผู้จัดการทีม
กูอยากตามมึงอ่ะมึงไปตามแม่จริงเขาดีขึ้นหน่อยแย่กว่าเดิมวะ
ต้องดีขึ้นสิเพื่อน
กูต้องถามไงกูความถามไง
ต้องดีขึ้นสิเพื่อน
ต้องดีขึ้น
ใช่
ดีขึ้นแบบไหน
ผมไปเกมแรกเนี่ยเรามีโอกาสชนะบุรีรัมย์เลยเกมแรก
ใช่ใช่ใช่
เลขที่ 2ผมได้
ใช่
ชนะปะ
แมวลำดับเกมแรกก็บอกว่ายุชนะ
ยิงกี่ลูกเอางี้ดีกว่า
ผมไม่ได้ยิง
ไม่ใช่ทั้งหมดอะที่เล่นเนี่ย
โอ้โห นับไม่ครบอ่ะมือนับไม่ครบ
เอาให้ชัดเอาให้ชัดเอานึกได้อย่างทันสอง
สองประตู
มึงคิดว่าอะไร200
<laughs> มึงยิง200เหรอ
ถ้าเล่นชลบุรีเป็นช่วงที่มีความสุขมากก็เล่นทันดันโด
ใช่ใช่
เล่นทันซออยู่เมืองทองจำได้เมืองทองปี 2010 ยังอยู่เมืองทองมาเตะที่ชลบุรียังจำได้เลยว่ายังแย่งยังแซวกันอยู่เลยยังแยกเสื้อกันอยู่
ใช่ใช่ใช่ แลกเสื้อกันด้วยหลังเกมอะไรเงี้ย
แลกเสื้อแต่ซอเขาก็ไม่แลกเขาก็วิ่งไปวิ่งมา
เนาะ เพื่ออะไรวะ
ถามดิเขาบอกพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสมัยก่อนใส่แกสปอร์ตจำได้
ไม่เขาจะบังคับให้ผมมาใส่เสื้อชลบุรีไง
ใช่
จะได้เป็นข่าวว่าเฮ้ยรีซอร์ย้ายมาชลบุรีอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ สุดท้ายก็ได้มาจริงจริง
แล้วยิงเยอะด้วย
พี่เทิดครับมีวีรกรรมอะไรของพี่ลีซอที่แบบว่า ในแคมป์ทีมชาติก็ได้ที่จะเล่าสู่กันฟัง
แม่งชัดเลยอ่ะเขาบอกแคมป์ทีมชาติแม่งชัดอะ
เฮ้ย เหมือนเขารู้เรื่องมาแล้ว
มึงเล่าใช่ไหม
<laughs> มีใครบ้างตัวย่อเอาตัวย่ออย่าไปพาดพิง
อย่า
ตัวท็อปหมดเลยนะนึกถึงตัวท็อปเลยนะของทีมชาติไทยยุคสมัยผมอ่ะ
กูหลับก่อน
ก็มีอันนี้2คนแล้วมีอีก2คนดอเด็ก
ดอเด็กดอสกอทล ใช่ป่ะ
เอ้ยตัวอันนี้ตัวย่อนะอันนี้คุณไม่โดนฟ้องคุณไม่โดนฟ้อง
ตัวย่อตัวย่อตัวย่อแล้ว ไม่โดนไม่โดน
แล้วก็สอเสือสทวชทรปก วีรกรรมเด็ดๆที่พูดได้ไหม
พูดไปเถอะ
คุณผมพูดของคุณได้ไหมคุณพูดทุกรายการแล้ว
มันผ่านมาแล้ว ไม่แต่ไม่พอ ผมพูดในรายการแล้ว
คือตอนนั้นเราเตะทีมชาติด้วยกันแล้วเหมือนกับ
สนิทกัน
ยุคปีเตอร์ลีดไหมพี่น่าจะปีเตอร์ลีดสมัยที่แบบทีมชาติไทยจะไปซ้อมฟุตบอลแล้วไม่มีสนามให้ซ้อมตอนนั้นก็กลับมาเล่นฟิตเนสที่โรงแรมแล้วก็เล่นแป๊บนึงแล้วก็เวลาที่ต้องระหว่างนั้นอ่ะที่ซ้อมเสร็จ
ก็เลยออกไปหาสนามกัน
ก็เลยจะไปหาสนามซ้อมก่อนจะไปกินข้าวที่โรงแรมอ่ะ
สนามที่ไหนเลียบทางด่วนหรือ
อยู่แถวพัฒนาการคลองตัน
รัชดา
ไปทางนู้น
นึกมันมีสนามเหย้าใครวะ
มันต้อง
เอาสนามฝรั่งเศสพวกไอ้ลาเดฟองอะไรพวกนี้ปะ
ไม่ใช่อันนั้นมันพระรามเก้า
ไม่ใช่ด้วยไม่ใช่ด้วย พระรามเก้า
ไปทางคลองตันเรารีบไปแล้วรีบกลับก็เลยนั่งมอไซค์ขึ้นไป
ตอนนั้นเวลาประมาณสักกี่โมง
ประมาณ4-5 โมงแล้ว4-5 โมงเย็นแล้วเพราะกินข้าวเนี่ยที่โรงแรมประมาณทุ่มหนึ่ง
ก็คือวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ซ้อมเสร็จเล่นเบ็ดเรียบร้อยเฮ้ยเวลาเหลือพี่ไป เฮ้ยไปดิ
ห้ามเขาคนห้ามเลย
เขาเนี่ยเป็นคนชวนเลยไปป่ะ นี่ ก็ไปสี่คนเลยขึ้นมอไซค์เลยใส่หมวกกันน็อกมอไซค์รับจ้างเวลาน้อยไปจอดสี่แยกติดกัน ก็ไปถึงปุ๊บโอ
ลงเล่น้กี่นาที60นาทีหรือ90นาที
ประมาณแค่ไม่น่าถึง60 นาทีด้วยประมาณนัก
ค่าเช่าเท่าไหร่สนาม 2,500
โอ้โหตั้งราคาสูงอยู่ไม่รู้ใครจ่ายผมไม่ได้จ่ายด้วยนะผมจำไม่ได้เลย
แพงแพง
ไม่ได้จ่ายเฉยเลยรีบกลับด้วย
เนาะไม่เลยเนาะไม่ได้พูดเลย
แพงตอนนั้นน่ะมันเป็นสนามพัฒนาการมันรู้สึกว่า 4-5 พันมั้งจ่าย 3-4 พันน่ะประมาณ
ใช่ไหมใครไม่รู้จ่ายพี่
สนาม
จ่ายค่าสนามแต่เราก็เล่นกันสนุกเรา
ใครจ่ายรู้
หญ้าเยอะไหมที่นั่น
เล่น
เราเรียกกันสนุกดองสกอร์เนี่ยเขาเลือกผู้เล่นทีมเขาก่อนเลยผมมาเสียดายตรงที่ว่าผมบอกดอนสกอร์ว่าเฮ้ยอ่ะมึงเลือกก่อนแล้วผมแต่ผมก็คิดว่าตัวเนี้ยผมจะอยากเลือกผู้เล่นคนนี้
สนามหญ้าเยอะ เพราะตอนนั้นคุณก็เลือกผู้เล่นคนนั้นเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่าโอเค
โอเคเอาก็ต้องดูเป็นสเกลไง
ไม่เทคนิคเขาดีเทคนิค
ใช่เทคนิค
แมวมอง
เขาดี
ดีเทคนิคดี
เทคนิคดี
รูปร่างหน่วยก้านในการเล่นน่ะดีผมคิดว่าเฮ้ยคนเนี้ยผมจะเลือกคนนี้
แข็งแรง
สู้
พี่เกดลงปะ
โอ๊ย หายไปเลย
แลนโน่มันก็เล่นเหมือนกันแหละ
แต่มันเล่นแถวเมืองทองไงผมจำเหตุการณ์ไม่ได้มากนะเพราะต่างคนต่างแยกกันไปแล้วผมจำไม่ได้ว่า
โทรศัพท์เข้าดิ
<laughs> ผมจำไม่ได้ว่าทอซอเนี่ยเขาเลือกคนไหนไป
ทอสอ
ไอสัตว์ชี้ขนาดนี้ไม่ต้องมีตัวย่อไม่ต้องมีตัว
ไอ้เหี้ย
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้สทวชเนี่ยเขาเลือกคนไหนไปไม่รู้แต่ผม
ย่อ แล้วแมวมองมีทับกันไหมทับลายกัน
ตอนนั้นคือไม่ทับต่างคนต่างเลือกเอาไม่เป็นไรสุดท้ายไอ้ดอสกอร์เนี่ยเขาก็เลือกของผมไปผม
แล้วสนามเดียวกัน
สนามเดียวกันแยกสนามเพราะมีสนามแยกออกไป3-4 สนาม 3-4 สนามใช่ผมว่าสุดท้ายเหลือผู้เล่นคนนี้คนเดียวผมก็ต้องคนนี้มา
สนามแยก ก็ต้องเอา
ต้องเอามาเล่นกันในทีม
มาเล่นใช่ต้องเอา
เล่นทีมปุ๊บก็ไปแยกกันไปเสร็จปุ๊บเด็กคนนี้เอ้ยผู้เล่นคนนี้
นี่มึง ไม่เด็กผู้เล่นดาวรุ่ง
เดี๋ยวพี่นายลูกคนนี้เขาก็บอกผมว่าโอ้พี่ พี่เล่นเก่งมากเลยนะ
อ่า
เฮ้ย
หนู
อ่า
เนี่ยถ้าพี่
เป็นตัวลุกเป็น
เดี๋ยวเขาบอกใคร
บอกผม
ไม่อยากใช่แล้ว
ถ้าพี่อยู่กับหนูนะถ้าพี่เล่นกับหนูนะเล่นกับทีมหนูนะ หนูดูแลพี่ได้เลยนี่
เฮ้ย
ไม่จะดูแลกูซะแล้วตอนนั้น
น่าภาคภูมิใจเฮีย
เขาจะดูแลกูซะแล้ว
จริงไหมฮะจริงไหมฮะที่เขาพูด
ผมอยู่ในห้องคนเดียวไม่มีใครรู้หรอกเรื่องนี้
ถ้าไม่พูดแล้วปล่อยให้เขาแต่งงานก่อนดีกว่า
ไม่แต่พี่เทิดเนี่ยตอนนั้นเขามีตอนนั้นเล่นเอเชียนคัพด้วยกันไอ้นอนที่
จะเอาเลยไหมล่ะถ้าพูดอย่างเงี้ย
ได้ไหมล่ะ ไปนอนที่โรงแรมหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ตอนคืนเขาแข่งเสร็จแล้วเราก็จะจบภารกิจแล้วอะไรเงี้ยก็ไป
กูสงสัยใครสัมภาษณ์ใคร
เที่ยวกัน เรื่องเขาเนี่ยไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
ไอ้เหี้ย
จะไปไหนเขาเคยบอกว่าเฮ้ยไปก็ไปสังสรรค์กันเขาบอกซอโหคนนี้จับเลยซอมองเลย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 
ไอ้นี่หลับ
แล้วกูกินเก่งซะด้วยให้กูไปบอมกูก็หลับสิ อันนี้ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งอะไรแต่ว่าตลก
ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกเนาะอาจจะ
สนุก
อย่าไปเชื่ออะไรมากนะครับไม่จริงหรอก
ไม่จริงหรอกเรื่องไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
เราอยากทำให้ทุกคนสนุกกัน
สนุกสนุกใช่ใช่
นะ เดี๋ยวค่อยไปคุยหลังฉาก ซอเนี่ยมันเก็บรายละเอียดบางทีพี่ลืมวันนึกก็ได้ใช่นี่ว่าเราก็เฉย แต่บางทีเราจำมันได้แต่ว่าบางอย่างเราก็ไม่แน่ใจไม่กล้าพูดไป
ใช่
มันจะบางทีมันจำมา20 กว่าปีนะ
แต่พี่มีในซีนเขาหมดเลยนะ
ไม่ผมเล่าเฉพาะเรื่องที่มีเขาไง
เอาดีกว่าเก็บทีมชาติซอไปกินข้าวข้างนอกประจำอ่ะเดี๋ยวออกแล้วกินข้าวเย็นทำกิน
อาหารไม่อร่อยว่าโรงแรมบางที่
โอ้โหมีทุกอย่างสมัยก่อนอ่ะ มีทุกอย่างอ่ะออกต้องออกไปกินขับรถไปแล้วไปหน่อย
อ ยู่ใกล้ด้วยอยู่ใกล้
ไม่มันไม่ถูกโภชนาการไง
ข้ามเลย ใช่ใช่ผมตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนอยู่อังกฤษด้วยแต่จริงๆเรื่องพี่เทิดเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากเพราะสุดท้ายก็ทำอะไรมากไม่ได้เขาก็ได้ประมาณนี้แหละพี่เทิดอ่ะ
ในโรงแรมมันต้องไปกินอื่น
ขอถาม น้าเทิดหน่อยครับไอตอนที่มาเรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลและสโมสรไทยลีกเนี่ย save ทีมชาติหน่อย
คือสมัยก่อนพวกพี่เดินทางก็แย่แบบนี้นะคำว่า save ทีมชาตินี่หมายถึงว่าตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องอะไรนะเรื่องการเดินทาง
การเดินทางที่ต้องเดินทางหลายชั่วโมงอะไรใช่ก็เดินทางนี่ไงไปที่ไปโดน80ถูกไหมล่ะ
แต่ เราไม่ได้รู้ข้อมูลแต่ที่เราพูดบอกว่า save ทีมชาติเราต้องการให้แบบว่านักฟุตบอลเดินทางดีถ้าสมัยก่อนพวกพี่อ่ะต้องยอมรับเลยว่าเดินทางไม่ดีใส่ชุดสูทเนี่ยนะนอนที่สนามบินเลยรอ 7-8 ชั่วโมงเลยแล้วเราก็ต้องนอนตรงนั้นเลยแต่ตอนเนี้ยมันพี่ว่ามันฟุตบอลมันเติบโตเยอะ
ใช่
อะไรที่มันดูแลดีได้ก็ดูแลเขาอาจจะติดปัญหานะครับแต่จริงๆก็ save นักฟุตบอลมันเพราะว่าเขาต้องไปเดินทางไปแข่งขันร่างกายสำคัญผลแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ให้เขาเตรียมตัวให้พร้อมก่อน
ดูแลให้ดีก่อน
เพราะว่าสุดท้ายนักฟุตบอลมีคนเล่นอย่าให้เขารู้สึกว่าเขาไปแล้วต่อไปเขาไม่อยากไปอีกเขาถอนตัวดีกว่าไปสมมติไปอุ่นเครื่องกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันไกลแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเขารู้สึก
เลยแอฟริกาพี่ไปมาผมป่ะ
ไป
ที่แอฟริกาที่ผมเดินทางนานๆอ่ะเดินทาง24ชั่วโมงใช่ตอนนั้นอ่ะ
แอฟริกาใต้อ่ะ
โอ้โหเดินทางไกลมากเพราะว่าเราเดินทางไป
อุ่นเครื่องให้
เตะอุ่น
อุ่นเครื่อง
เขา
เครื่องเปิดสนามเขาใช่ตอนเขาไอ้คัพบอลโลก
อุ่น ใช่ เข้าบอลโลกใช่เขาไปเตรียมความพร้อมก่อนเข้าบอลโลกใช่เราไปแล้วก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ในเครื่องบินก็คือนอนเป็น economy class อะ
แต่ช่วงนั้นเราอยากไปนะ
ต้องนอนพื้นกันเลยอะ
ไม่ได้นอน business ด้วยเหรอ
เพราะว่า
แล้วนั่ง economy นั่งที่นี่ไม่หมดไม่เคย business
เพราะว่า เราได้ไปเล่นกับทีมเจ้าภาพที่เขาเตรียมฟุตบอลโลกเรารู้สึกว่า
ใช่ สนามที่เขาได้ใช้แข่งในบอลโลกด้วยนะพี่
เออใช่
แล้วก็
ใช่
เออ
บ้านเก่า ก็ดีนะ
ก็ดีใช่
ใช่ใช่
ดีด้วย
ได้นอนโรงแรมเหมือนปิดโรงแรมนอนเหมือนกับ
ใช่ อ่าใช่ใช่
ทีมชาติอังกฤษอยู่โรงแรมนี้
อ่าใช่
เยอรมันอยู่โรงแรมนี้เวลาเดินทางไปไหนก็จะมีรถรักษาความปลอดภัยอ่ะหลังหน้าหลังไปเดินห้างก็จะมีการ์ดล้อมเต็มเลย
รถโค้ช รถรับ ก็เหมือนเอาเราไปซ้อมเลยว่าทำแบบนั้น
ใช่เหมือนเขาจะซ้อมระบบของเขาการรักษาความปลอดภัยของนักเตะอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปอะไรเงี้ยตอนนั้นยุคไบรท์รอบสันพี่เบิร์ดสุธีไปพี่ไปพี่ตั้มณรงค์ชัยไปผมจำได้ตอนนั้น
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ในมุมมองของน้าเทิดเนี่ยคือบอลไทยเนี่ยมันต้องพัฒนาเริ่มพัฒนาจากอะไรตอนเนี้ย
มีแต่คนพูดคำนี้เยอะพอบอลแพ้ก็ต้องบอกว่าต้องพัฒนาพัฒนาตลอดทุกคนก็พูดมาหมดแล้ว
พัฒนา
ต้องมีรากฐานเยาวชนอะไรทุกอย่างต้องมีสุดท้ายมันอยู่ที่คนทำคนกำหนดโครงสร้างสำคัญนะครับโครงสร้างเยาวชนเรามีไหมเราจัดเยาวชนเยอะไหมเราจะเริ่มจากเยาวชนไหม
ครับ
บางทีเราก้าวกระโดดเราอยากไป23ปีอยากไปโอลิมปิกแต่เราอยากไปอย่างเดียวอยากไปบอลโลกอีก4ปีเราก็อยากไป
เราเตรียมตอนนี้เลยอีก4 ปี
เราอีก 4ปีไป
มันทันไหมมันไม่ทันอยู่แล้ว
ไม่ทันเราก็ต้องเริ่มจากเยาวชนก่อนอดทนรอไหมใจเย็นพอไหม
เหมือนต้องวางเป้าหมายหลายๆปีพี่จะบอกประมาณนั้นแหละคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยอีก4ปีกูจะไปบอลโลกถามว่า4ปีนี้มันจะมีเวลาทันเหรอการที่จะสร้างคนหรือต้องเนี่ยอย่างทุกวันนี้ถือว่าคนนี้อายุ30แล้วอีก4ปี34คนนี้จะยังอยู่เหรอคุณก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วระบบวิธีการเราอะ
ถึงอาจจะได้ไปก็ฉับฉวยอ่ะก็ชั่วคราว
อะไรเงี้ยหรือมันยากเพราะในเอเชียเรายังไม่ชนะใครเลยแล้วจะไปมองถึงระดับโลกมันจะเป็นไปได้เหรอ
เราก็ไปย้อนกลับไปที่ญี่ปุ่นอะ ถ้าอย่างเจอายุเท่าไหร่30ถ้าเขาจะเล่นฟุตบอลโลกอีก 2-3 ปีก็คือ32 33นะถ้าได้ไปฟุตบอลโลกอะแต่ญี่ปุ่น30นี่แทบไม่นั่นแล้วไม่มองแล้วทีนี้เขาเอาเด็กขึ้นมาใหม่เลย
ใช่
เหมือนที่เราเคยพูดว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเราชนะญี่ปุ่นจำได้ไหม
อืม
ทุกวันนี้ญี่ปุ่นเขาเป็นไงไปถึงไหนแล้วเพราะอะไรถึงอย่างนั้นเพราะ
ชนะเยอรมันอ่ะ
เขาเคยพลาดอะแล้วเขาก็มาสร้างระบบใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ระบบเพลง
ถ้าพี่ไปแชร์พี่ไปอบรมโปรที่ญี่ปุ่นมาไปคุยกับโมริยาสึเขามานั่งคุยเลยนะเราก็ถามกันคุยแลกเปลี่ยนกันเขาคุยเขาTechnical Director เขายังเป็นหนุ่มอยู่เลยเขาบอกว่า
Technical Director
ใช่เขาก็บอกว่า2050เขาจะเป็นแชมป์โลกแล้วรู้สึกว่า2050น่าจะวนมาเป็นเจ้าภาพหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้เพราะว่าเจ้าภาพล่าสุดก็คือซาอุดิอาระเบียที่
เอเชีย
ใช่
อ่า
ประกาศออกมาเป็น 2038ก็ไม่
ก็น่าจะ
อ่า
แน่จะวนกลับมาพอดี
วนกลับมาอีก
ใช่เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเป้าแล้วเขาจะเอาแชมป์โลกแล้วคนญี่ปุ่นทำเขามีอะไรมีรายละเอียดมีข้อมูลมี
มีแบบแผน
ใช่
ข้อมูล
ชัดเจน
มีทุกอย่างชัดเจนนะ
ทุกอย่างว่า ใช่
เพราะบอลหญิงเขาเป็นแชมป์โลกแล้วไง
ชัดมาก
ใช่
รู้ว่าเขาไปอุ่นกับเยอรมันสมมติเขาอุ่นกับเยอรมันเขาโมริยาสึเขาพูดเลยว่าเขาไม่เรียกนักบอลซ้อมเขาเรียกนักบอลจากต่างประเทศมารวมกัน3วัน แล้วเตะเลยซ้อมเทคนิคนิดๆหน่อยๆให้ fresh ที่สุด แล้วเขาก็ใส่ระบบไปเล่นเลย
ไม่รู้ว่าเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้นักบอลเดินทางหรือเปล่าเอาคนที่ใกล้ๆเข้าไปเลยหรือเปล่า
ถูกต้องเขาไม่ให้นักบอลไม่เรียกนักบอลในประเทศ
ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกล
มาติดทีมชาติ ใช่เขาเรียกนักบอลจากเยอรมันจากฝรั่งเศสจากอังกฤษ
จากอังกฤษจากอะไรเงี้ยครับ
มารวมตรงนี้
อ่า
เขาจะเลือกใครเขามีข้อมูลหมดแต่ว่าทีมชาติญี่ปุ่นตอนนี้20 กว่าคนส่วนมากมาจากต่างประเทศหมดจะมีนักฟุตบอลญี่ปุ่นหลงเหลือไม่น้อยมากเดี๋ยวแต่ละคนพอดาวรุ่งกันเดี๋ยวก็เริ่มปล่อยไปต่างประเทศแล้ว
น้อยน้อยน้อย
ต้องมีคนอย่างพี่เทิดเข้าไปทำงานอาจจะไม่ต้องเป็นโค้ชก็ได้อาจจะไปเป็น
วางโครงสร้าง
วางโครงสร้างหรือไปมีส่วนร่วมในสมาคมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเห็นว่าทีมชาติญี่ปุ่นทำไมทุกคนนะถ้าเป็นบ้านเรา2-3 วันซ้อมเอ้ยไม่พอหรอกแต่ญี่ปุ่นทำไมเขาพอเขาวางแผนชัดเจน
อืม ใช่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 ครับ
เขาอย่างสมมติซอไปเล่นอยู่ที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยเขาก็ให้ซอรอที่นั่นเลยเขามีคนติดตามข้อมูลของซอติดตามข้อมูลของดักโนติดตามข้อมูลของนักบอลแต่ละคนว่าเป็นยังไงความฟิตความพร้อมเป็นแค่ไหน
ใช่
เขาติดตามแล้วสตาฟเติมเขาเตรียมบินไปนู่นเลยไปรวมกันที่นู่นแล้วก็ซ้อม
ใช่
ก็ pattern เขาแข่งแล้วเนาะมันรวมกันก็ไม่มีปัญหา
ใช่ ถ้าบ้านเรา pattern แข็งเมื่อไหร่
บุคลากร
ไปเล่นที่ไหนก็มารวมกันได้
ไปตรงไหนอะ
ไปเนี่ยก็ง่าย
สมมติเราจะแข่งกับไปเยือนจีนเราก็เตรียมตัวเลย3 วันก่อนแข่งเลยรวมปุ้งบินไปเจอที่นั่นเลย
ใช่ อ่าใช่พวกนี้เดินทางไกลไม่ต้องเดี๋ยวล้าเดี๋ยวเหนื่อยไม่ต้องเลยเอา
ไม่ต้อง
ใช่
พวกนี้ในการบินชั่วโมง 2 ชั่วโมงไปถึงปุ๊บอ่ะจะได้ไม่ต้องปรับ
ใกล้ๆ
เพราะ
ตัว
ซ้อมกันแป๊บเดียวเราใส่แล้วอย่างเช่นสมาคมหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำทีมชาติเนี่ยไปติดตามสุพนัทดูว่าเป็นยังไงบ้างร่างกาย
คุณภาพไม่ต่างกันไง
อืม
สุภโชคเป็นยังไงติดตามเขา
อัปเดตตลอดอะไรเงี้ย
อัปเดตสำคัญ
คุยกับสโมสรด้วย
คำถามคือเมื่อไหร่เราจะคิดแบบนั้นครับ
คือเรามีคนคิดแต่เราไม่เริ่มนะเราเริ่ม
ปัจจัยหลายอย่างว่ะ
เรา
เพราะคนที่คิดเนี่ยไม่ได้อยู่ในองค์กรที่สามารถทำอะไรได้
ทำได้
โอ้โหมันเป็นการเปลี่ยนองค์คาพยพว่ะ
คนที่อยู่มีอำนาจตรงนั้นไม่ได้คิดตรงนี้ผมไปเห็นที่สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยบุคลากรในสมาคมฟุตบอลมีหลายร้อยคนอ่ะคือบุคลากรเขาแต่ละ part ของการทำงานมันเยอะมากทุกคนช่วยทำงานทุกคน
ต้องมีหน้าที่
เยอะ
แต่อย่างเหมือนอย่างของบ้านเราที่ผ่านมาที่ผมเห็นจากประสบการณ์เราที่เคยเห็นมาบางคนของเราเนี่ยคนหนึ่งทำหลายหน้าที่ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้คุณภาพไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อยากให้มันพัฒนาอย่างที่พี่เทิดพูดพี่เทิดเขามีประสบการณ์เนี้ยเขาก็อยากเห็นแบบวงการฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นเขาไปเรียน
แล้วมันไม่เด่นสักอัน
pro license มาไปเห็นที่ญี่ปุ่นมาเขาก็อยากให้แบบบ้านเราพัฒนาอะไรถ้าถามอย่างเงี้ยมันโหตอบยาก
ที่ญี่ปุ่นอย่างที่ BG เขามีสนามฟุตบอลใช่ไหมครับสนามซ้อมที่ญี่ปุ่นมีแบบนั้นเลยแล้วไม่ให้ทีมอื่นเล่นนอกจากทีมชาติลงไปซ้อมอย่างเดียวแล้วก็พวกเยาวชนก็อยู่ตรงนั้น
เหมือนเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเนี่ยพี่ที่เขามาเป็นสปอนเซอร์ทีมชาติละเขาจะให้ใช้ที่นั่นเลยอะไรประมาณนั้นนะ
ดี แต่คำว่าเป็นแต่ที่นั่นอ่ะมันเป็นของสมาคมเลย
อ่าใช่
แต่ถ้าหากว่าเป็นของ BG อ่ะเขาจะเป็นได้นานแค่ไหน
อ่าใช่เดี๋ยววันหนึ่ง
อันนี้ วันหนึ่งไม่ได้แล้วเอาต้องออกแต่ถ้าเราเป็นของเราเองใครจะเป็นนายกสมาคมหรือใครจะมาเป็น
อ่าใช่
ก็ยังเป็นของเราอยู่
มันก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่ตรงนี้ใช่
นู่นอ่ะใช่
ใช่แล้วเด็กทุกอย่าง16 ปีเขาก็จะเรียกมาเก็บตัวมาที่นี่มา
นู่นนะ
ใช่ใช่
ซ้อมที่นี่ทุกอย่าง
ก็รวมที่นี่ไปเลย
ใช่มันสร้างเสร็จด้วย
ข้อมูลอะไรก็อยู่หมดแต่สมาคมจะเริ่มสร้างแล้วนี่ที่สมุทรปราการนี่เริ่มไปดูที่ ตอนนี้การเริ่มต้นที่ดีผมพี่ว่าถ้าเกิดสร้างได้ยิ่งดี
ที่ฝรั่งเศสเป็นไงนะ
เป็นมันกันอะมีชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กเขาปักที่เดียวกันนะ
ลดไล่ลงมา อยู่ที่เดียวกัน
เอออยู่ที่เดียวกัน
อ่า
เออจะซ้อมที่ไหน
ใหญ่ไหมทั้งหมด
ใหญ่ใหญ่
แต่อาจจะอยู่คนละอาคาร
อาจจะใช่คนละใช่เพราะว่า
คนละ building
เด็กๆอะต้องรู้ว่าชุดใหญ่เป็นยังไงอะ
อ่าใช่
ถ้ามึงขึ้นมามึงได้รู้ว่า
อ่าใช่เมือง
ต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างอะ
ใช่ใช่เมืองนอกก็จะเป็นแบบเนี้ย
ค่อยๆก้าวทีละ step
ใช่ใช่ step อะ
เหมือนยุโรปอ่ะใช่เหมือนที่ผมเคยเห็นกันเขาจะ เขาจะสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันให้เด็กกับผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันแต่คนละที่แต่เขาจะชอบให้ไปเห็นสมมติว่าชุดใหญ่จะซ้อมเอาเด็กๆพวกนี้ไปดูหรือไปเห็นว่าเนี่ย
สโมสรก็เป็น
ซ้อมแบบนี้
มึงไปดูดิรถเขาขับอะไรมึงอยากได้แบบนี้ไหมอยากได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาซ้อมแบบนี้เห็นไหมเขาเก่งเพราะอะไรเพราะเขาซ้อมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจะพาไปดู
อืม ต้องสู้ อันนี้ช่วยได้เยอะนะเหมือนที่ซอพูดอ่ะเพราะว่าทำให้เด็กมีความฝันแล้วก็มี
มันมีแรงบันดาลใจ inspiration
เห็นภาพอ่ะใช่
วินัยด้วยเพราะว่าเขาเห็นผู้ใหญ่ซ้อมแบบเต็มที่อ่ะเขาขึ้นมาเขาต้องเต็มที่เลย
อืม
ใช่
ทำให้เขา มีวินัย
ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมพูดคุย
เมื่อยินดีเหมือนเรามาคุยปรึกษากันเนาะ
ขอบคุณมาก ใช่ปรึกษาเหมือนมาหารือเหมือนเรากำลัง
ที่มาพยายามจะเปลี่ยนแปลงสมาค
สมาคม
มตลกแทนที่โอบะเสียงเหน่อ
โอเค ส มาคมไลฟ์สดของประเทศไทย ก็ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณปาล์มครับขอบคุณพี่เทิดขอบคุณน้ำโยด้วยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังครับยัง
Leesawseen วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้า
ได้เลยยินดี
พี่ไม่ต้องพูดพี่พอละผมพูดให้พี่เยอะละเจอกันคราวหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Leesawseen ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน